สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
สวัสดีครับ
วันนี้เราก็ยังอยู่ที่บ่อทรายจิ๋วหน้าบ้านของเราเหมือนเดิมนะคะ
ใช่แล้ว
วันนี้เราจะมาทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์กันนะ
ใช่แล้ว
ไปไปลุยกันเลยครับน้องโก๊ะ
ใช่ครับ
เอาคนขึ้นรถก่อน
ทำไมคนขับมันนั่งท่านั้นอ่ะ
โอเค ขึ้นได้แค่นี้ครับน้องโก๊ะ ไป
อืมพี่แอม ไปเลย go go ปี๊บปี๊บปี๊บ พี่แอมไถตรงนู้นด้วย ไปข้างหน้า
โอ้โหตรงนี้เป็นกองเลย
โอ้
โอเค เอารั้วมาครับน้องโก๊ะ
นี่รู้ว่า
นี่มาปลูกต้นไม้กัน
ชึบ
นี่ ต้นมะพร้าว เออ นี่ก็ต้นมะพร้าว
อันนี้ไม่ใช่ต้นไม้ ชึบ ต้นมะพร้าว
มีหญ้าไว้ให้สัตว์กินด้วย
สัตว์ที่ตัวน้อยก็ต้องกินหญ้าน้อย
หญ้าน้อย <laughs> คืออะไรนะน้องโกะหญ้าน้อย
นี่ไง แบบนี้
อ๋อหญ้าน้อย <laughs>
นี
นี่คอกสัตว์ของเราเสร็จแล้ว
่
เอาสัตว์มาครับน้องโกะ โอ้โห สัตว์เยอะแยะเลย
อ๋อ
ตักแล้วครับ
โอ้ my god
โอ้โอเอาพีเอ็ม
หนักมาก
โอ้โอ้โอ้
ป้า
มีหมี หมีตาแดง
มีโคล่า
มีวัวด้วยนี่ ไว้ตรงนี้แล้วกัน
นี่อะไรเหรอ
อันนี้
อ๋อ
อะไรวัวครับน้องโกะ
อ๋อวัว
พี่แอม
เอาไปอยู่กับน้องวัวตัวใหญ่
เออ อ้าวล้มแล้ว มีช้างด้วยนะคะน้องโก๊ะ นี่ช้างเป็นเปล่น
อันนี้เป็น
ม้าลาย
ม้าลายเพราะม้าลายอยู่ที่ถนน
ม้าลายอยู่ที่ถนนอ๋อ อันนั้นมันทางม้าลายครับน้องโก๊ะ
ใช่
มีลา ลาอยู่กับวัวไปนะ
อันนี้ตัวอะไรอ่ะทำไมกระพือปีก
เป็ด เป็ดหรือห่านหรือหงส์ เป็ดห่าน
หงส์
อ่ะเอาไก่ไปอยู่ด้วยเอาไปอยู่ฟาร์มนู้นบ้างสิน้องโก๊ะ
ปัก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 
เออนี่เป็นสัตว์ อันนี้เป็น ฟาร์มตรงนี้เป็นสัตว์ตัวใหญ่ๆนี่มีเสือ สิงโต
พี่แอมมาช่วยนะโก้หน่อย
อ้าว
มันจะออกคอกอันนี้อ่ะมันจะออกคอกแล้ว
มันไปไม่ถึงพี่ไปไม่ถึง นี่มีหมูอูดอูด นี่เออหมูอยู่ตรงนี้
นี่เอารถไถไปบรรทุกหญ้ากัน
ก่อน
ใส่เลย
โอเค
ว้าวมันไปแต่เชื่อ
ไปเลย เย้ไปได้แล้ว แล้วก็ รอด้วยครับ ไป โอเคไปได้แล้ว นี่ หญ้าเต็มเลยครับ โอ้ย ไปตรงนู้น นี่มันทิ่มตูดพี่แอมอ่ะ <laughs> นี่มาตัดหญ้ากัน น้องๆหนูๆไม่ควรเล่นกันไกลนะคะเพราะว่ามันอันตรายนะ
ใช่ โว้ โกะกับพี่เอ็มมีผู้ปกครองดูแลอยู่นะ
ใช่ อ่ะโชคมาทำไมโชค
โชคก็จะกินหญ้าเหมือนกันพี่แอม
โอ้ โชคมันกินอะไร
ดูสิเป็นเพื่อนไอ้โชคมันก็กินหญ้านะ
ใช่
ดูสิดูมันมุดเข้าไปเลย
โชค ไปน้องโก้กลับกันครับ
โอเคครับ
ไปเลย
เงียบ
ค่อยไปครับนะโก๊ะ
เฮ้ยอย่าเข้า
เอ๊ะ รถก่อน
เดี๋ยวน้อง
โอเคไม่มีรถ โอ้โอ้ไม่น่ารอดครับทุกคนต้องจับแล้ว นี่ได้หญ้ามาเต็มเลยโชค โชคกินไหมโชคกินไหม เงียบ เงียบกินหญ้า มาแล้วโก๊ะ มาเอา
ไม่ใช่สัตว์จะกินหญ้าได้หมาก็กินได้นะ
อันนี้ อือ ถอยนะคะลูก วางหญ้าให้วัวกันค่ะน้องโก๊ะ
โอเคครับ นี่มาป้อนน้องวัวกัน อร่อยจัง
โหนะโก๊ะทำไมให้เยอะจังครับ
เย้
โอ้โห
เสร็จแล้ว
ทำไมไวจังเลยเนี่ยโอ้โหแล้วมันจะกินได้ไหมเนี่ย
โชค
อ้าว
เลี้ยงโชคด้วยนะเพื่อนๆ
เลี้ยงโชคด้วย ให้โชคมันง่ำเง่ม <laughs> ดูสภาพน้องโก้ให้อาหารสิเพื่อนๆมองไม่เห็นสัตว์เลย อันนี้ก็ทับช้างไปแล้วโอ้โหอันนี้ยิ่งไม่เห็นใหญ่แถมทับคนด้วยเนี่ย <laughs> ไอ้คอกสัตว์ตรงนี้ก็พังอีก อันนี้โอ้โหไก่หายเลยไก่มาอยู่ตรงนี้ไก่ตัวนี้ก็ล้ม โอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้น้องโก้กับพี่แอมต้องลาไปแล้วเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องโก้กับพี่แอมด้วยนะคะแล้วมาเล่นกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายโชคกินหญ้าใหญ่เลยนะโชค
พี่แอมครับป้อนหญ้าไอ้โชคไหมยี่สิบบาท
โอ้โหน้องโก้ไม่ใช่ป้อนนมแพ้นะครับ โอ้กินใหญ่เลยน่ะ